นโมตัสสะพระวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตัสรุอริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เองแม้ปรินิพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดยพระคุณมีอนุตตรโุริษธรรมสารถิตเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นต้นพร้อมทั้งพระธรรมและ พระอริยสงฆ์ด้วยเสียงกล่าวอาทิตตสมิงอาคาราสมิงยังดิราหิภาชนังตังตาสาวติยัทยายาโนจะยังตัทฐาไดหาติเอวามาดิตโกโลโกชรายามรณีนาจา เมื่อบ้านเรือนถูกไฟไหม้แล้วเจ้าของเรือนคนเน่าภาชนะใดออกไปได้ภาชนะนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขาส่วนสิ่งของที่ไม่ได้ขนออกไปย่อมถูกไฟไหม้แล้วฉันใดสัตว์โลกถูกความแก่และความตายเผาไหม้แล้วฉันนั้นปุเพวาธนาสุมโนท,ท,ท่ทังจิตั้งภาษาไทาย ทัตวตาตมนโนโหติเอสายัญญาสัมปดาก่อนจะให้ก็ดีใจขณะกําลังให้มีจิตเลื่อมใสเมื่อให้ไปแล้วก็ปลื้มใจนี่คือความสมบูรณ์แห่งการให้ทานเอวังยาจิตวาเมทาวีสัทโธมุตเตนะเจตสา อภิยาปัังสุข,ขังโลกังปันดิโตอุปป,ปาชาติทายกูเป็นบัณฑิตมีปัญญามีศรัทธาเมื่อบูชาแล้วด้วยจิตที่ปราบสากความตรณีเช่นนี้ย่อมไปเกิดในโลกที่มีความสุขปราบสากความเบียดเบียนทานังสักขัสสปานัง ทานังปทัทายามุตตมังทานังอุชุกตังมาคังทานังโมคะปดังวรังทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ทานเป็นสบียงติดตามตนไปได้ทานเป็นทางสายตรงไปสู่พระนิพพานทานเป็นทางอันประเสริฐให้พ้นวัตฏสงสาร นาบัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอนขององค์พระปรมศาสดา,าพระร,รัตสัมมาสัมพุธเทธเจ้ามาแสดงให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลายเพื่อเป็นเครื่องเจริญอริยทรัพย์คือศรัทธาศีลอิริโอตปะสุตตะจะกขะปัญญาอันเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจที่พระอริยเจ้า ทั้งหลายสารเสริญและใช้สอยอยู่เป็นนิษเป็นทรัพย์นําไปสู่สุขติโลกสวรรค์และมรรคผลนิพพานโดยจะได้นําอาทิตตชาดกในคุณธกานิกายชาดกมาแสดงมีเนื้อความว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณนะพระวิหารเจตวัน ทรงปรารบอาสัทิสทานตัดเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าอาทิตตัดสมิงอาคารลสมิงเมื่อบ้านเรือนถูกไฟไหม้เป็นต้นเรื่องอาสาทิสทานมีเนื้อความละเอียดในอัถกถามหาโควินทสูตรแล้วจะไม่นำมาแสดงในที่นี้ก็ในวันที่สองนับจากวันที่พระเจ้าโกศล ถวายอาักะที่สถานแล้วภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าอาวุโสคือผู้มีอายุทั้งหลายพระเจ้าโกศลทรงฉลาดเลือกเนื้อนาบุญอันประเสริฐถวายมหาทานแด่อริยสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขซึ่งก็ถือว่าเป็นทานอันสูงสุดคือสังฆทาน ที่พระพุทธเจ้าเป็นประมุขพ,พร้อมทางพระภิกษุภะหรือภิกษุณีเป็นบริวารพระาศาสดาสเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดน,นี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วพระาศาสดาตรัส,สว่าภิกษุทั้งหลาย การเลือกถวายทานวิจัยทานการเลือกถวายทานในเนื้อนาบุญอันสูงยิ่งของพระเจ้าประเสริฐที่โกศลน,นี่ไม่น่าอัศจรรย์ไม่น่าแปลกใจไม่น่าตื่นเต้นอะไรแต่โบราณกาบ,บัณฑิตบัณฑิตในอนดีตการก็ได้เลือกเฟ้นแล้วจึงได้ถวายมหาทานเหมือนกันอันนั้นน่าอัศจรรย์กว่านะเพราะว่าไม่มีพระพุทธเจ้า แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดงดังต่อไปนี้ในอดีตการพระเจ้าเพรุวะมหาราชครองราชสมบัติในเพรุวนครศรีวิรัตทรงบำเพ็ญทศพิธราชธรรมสงเคราะห์มหาชนด้วยสังหาวัตถุสี่สังหาวัตถุสี่คุณธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจกันหรือเป็นคุณธรรมที่ให้เกิดความรัก ความผูกพันกันเนี่ยมีสี่อย่างคือหนึ่งทานให้วัตถุทานก็มีข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมพวกนี้เป็นต้นสองปิยวาจากล่าววาจาอันเป็นถ้อยคําที่นำความสุขเป็นที่รักของคนฟังสามอัฏฐจริยาก็ประพฤติประโยชน์ ทั้งต่อหน้ารับหลังมากบ้างน้อยบ้างให้แก่บุคคลที่เราไปสัมพันธ์ด้วยทางกายทางวาจาอันนี้ก็เป็นสังคหะวัตถุข้อที่สที่จะผูกพันนำใจซึ่งกันและกันไว้ได้ประการสุดท้ายสมานตตตาเป็น ผู้มีตนสม่ำเสมอต่อหน้ารับหลังก็ทำเหมือนเดิมในอันที่จะร่วมสุขร่วมทุกข์มีตนเสมอกันในการรับความสุขความทุกข์ในการยืดเดินนั่งนอนไปด้วยกันไม่ทำตัวเหินห่างหรือเหนือกว่าข่ผมผู้อื่นน,นี้ไม่ทำ และก็ทําสม่ําเสมอต่อหน้ารับหลังสมาณตัตตนี้ก็เป็นสังหาวัตถุธรรมประการที่สี่ที่พระราชาหรือคนทั้งหลายทั่วไปไม่ว่าจะอยู่ในฐานะในตำแหน่งในกิจการอะไรควรทาในฐานะพ่อแม่ก็ควรทาต่อบุตรธิดาในฐานะบุตรธิดาก็ควรทาต่อมารดาบิดา ในฐานะญาติพี่น้องสามีภรรยาเพื่อนนูงผู้ปกครองผู้อยู่ใต้ปกครองผู้เป็นเจ้าได้เป็นผู้รับใช้ถ้าหากว่ามาพบกันแล้วควรจะทำสังฆะวัตถุธรรมสี่นี้เข้าหากันพระเจ้าเพรุวะมหาราชทรงดำรงอยู่ในฐานะเป็นมารดาบิดาของมหาชนก็ด้วยสังฆะวัตถุสี่ประการนี้แหละ ได้ให้ทานแก่คนกัมพระวันนิพกและยาจกทั้งหลายมากมายพระองค์มีอัครมเหสีพระนามว่าสมุทรทวิชยาเป็นบัณฑิตสมบูรณ์ด้วยความรู้วันหนึ่งพระเจ้าเพรุวะมหาราชเสด็จทอดพระเนตรโลงทานของพระองค์ทรงประดำริว่าปฏิคาหกทั้งหลายล้วนเป็นผู้ทุศสีเหลวไหลบริโภคทานของเรา ก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีคุณธรรมอะไรให้น่าเลื่อมใสเลยนะข้อด้นไม่ทำให้เรายินดีเลยเราใคร่จะถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มีศีลเป็นคนฉลาดนะผู้ที่จะมีศีลในยุคนั้นจะเสมอด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ตัดสรู้อริยสัจสีเฉพาะตนเองมีศีลบริสุทธ เสมอด้วยพระปเจผู้เจเจ้า,จาไม่มีเป็นอักระก็คือยอดเยี่ยมทักทินายบุคคลบุคคลผู้สามารถทําของที่เขานำมาบูชานามาถวายแม่น้อยให้มีผลได้มากที่สุดอยอดเยี่ยมเลยนะแต่ท่านเหล่านั้นอยู่ในหิมวันตประเทศอยู่ในป่าหิมพานใครน้อจะไปนิมนต์ท่านมาได้ รับทานของเราเราจะส่งใครไปนิมนต์ได้อยู่ไกลหรือเกินแล้วได้จัดบอกความนั้นแด่พระเทวีลำดับด้านพระเทวีฉลาดนะปัญญานี่มันใช้ดำเนินชีวิตดีที่สุดนะกำหนดเหตุผลซะก่อนแล้วก็ดำเนินกระทาไปตามเหตุตามผลด้วยปัญญาพิจารณา,านั่นแหละพระเทวีได้ทูลพระราชาว่า้าแต่มหาราช ขอพระรงองค์ยาทรงวิตกเลยหม่อมฉันจัดส่งดอกไม้ไปิมนบนพระปัเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยกําลังทานที่จะพึงถวายด้วยกําลังศีลและกําลังความสัตย์ของเราทั้งหลายความสัตย์นี้ก็คือคำจริงนะพูดคำจริงมีอนุภาพมากนะนจะกล่าวว่ามาก เหนือกําลังใดๆเลยครั้นพระประเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาถึงแล้วจึงจักถวายทานที่สมบูรณ์ด้วยบริขารด้วยวัตถุสิ่งของอันสมควรนะ่ะทุกอย่างของสิบอย่างมีข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้เป็นต้นนั่นแหละพระราชารับสั่งว่าดีแล้วแล้วรับสั่งให้ตีกรองประกาศว่า ชาวพระนครทั้งสิ้นจงสมาทานศีลโอ้ฉลาดมากเลยนะเราจะนิมนต์ผู้มีศีลมาก็ต้องมีศีลเป็นเครื่องนิมนต์นะเราจะไปนิมนต์ผู้มีศีลด้วยการไม่มีศีลใครเขาจะมาก็ต้องนิมนต์เชิญมาด้วยคุณธรรมที่ใกล้เคียงกันหรือทัดเทียมกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นประชาชนก็สมาทานศีลห้าส่วนพระองค์เองพร้อมด้วยข้าราชบริพารก็ทรงอธิษฐานองค์อุโบสถเอาให้เหมือกว่าเลยรักษาศีลอุโบสถแปดข้อไปเลยบำเพ็ญมหาทานก็ยังบำเพ็ญมหาทานอยู่แล้วให้ราชบุรุษถือกระเช้าทองคําใส่ดอกมะลิเต็มสเสด็จลงจากปราสาทประทับที่พระรานหลวง ทรงกราบเป็นจางขปาระดิ์เนื้อแผ่นดินพระราชาทำเองเลยนะแล้วผินพระพักไปตางทิศปราจีนทิศตะวันออกนะแล้วถวายนมัสการประกาศว่าข้าพเจ้าขอนมัสการพระรันทั้งหลายในทิศปราจีนถ้าคุณความดีอะไรอะไรของข้าพเจ้ามีอยู่ไซขอท่านทั้งหลายจงอนุเคราะห์พวกข้าพเจ้าโปรดมารับพิกษาหายของข้าพเจ้าทั้งหลายเถิดอันนี้ก็เป็นหลักได้ว่าถ้าเรา อยากจะได้อะไรเนี่ยก็จะต้องมีคุณธรรมที่จะเป็นเหตุให้ได้สิ่งนั้นมีทานมีศีลมีภาวนานี่แหละ